Hello and welcome to another episode of Espresso English with Teacher Danny. In this episode, I'm going to be talking about how to correctly pronounce the letters S and Z นะครับ ตัว S กับตัว Z หรือว่าตัว Z ถ้าเกิดเป็นสำเนียงอังกฤษเนี่ยครับ จะมีข้อแตกต่างกันก็คือตัว S เวลาเปล่งเสียงออกมาแล้วเนี่ย S S มันจะเป็นเสียงค่อยหรือว่าเป็นการปล่อยลมออกมาจากปากนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้าลองจับลองจับที่ลำคอดูนะครับ S มันจะมีสั่นสะเทือนเฉพาะตอนที่เราเปล่ง S ออกมาใช่ไหมฮะ S แต่ว่าพอลากไปเรื่อยๆเนี่ยตัว S มันจะไม่มีละ คอจะไม่สั่นละ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว Z Z นะครับ ลองจับไว้ที่คอ แล้วทำเสียง Z คอจะสั่นใช่ไหมครับ Z นั่นน่ะแหละคือตัว Z นะครับ หรือว่าตัว Z ถ้าเกิดเป็นคนอังกฤษนั่นเอง ซึ่งอันนี้มันสำคัญยังไง เพราะว่าเวลาเราไปสอบวัดระดับหรือว่าสอบ TOEFL หรือว่าสอบอะไรก็ตามที่มันจะต้องมีการพูดคุยหรือว่าอัดเสียงตัวเองไว้ในเทปเนี่ยครับสำคัญมากเพราะว่าภาษาอังกฤษหลายๆคำเนี่ยถึงแม้ว่าจะสะกดด้วยตัว S แต่ว่าบางครั้งเนี่ยออกเสียงเป็นตัว Z นะครับ ตัวอย่างก็เช่น is this is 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 นะครับ จะเป็นเสียง Z แต่ไม่ใช่ is จะเป็น is จะเป็น Z แบบเล็กๆข้างหลังนะครับ is ไม่ใช่เสียง S ถึงแม้ว่าจะสะกดเป็นตัว S แต่ว่าเป็นเสียง Z นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ was was W A S was เป็นเป็นตัว S สะกดแต่ว่าจะเป็นเสียง Z there was there was something going on there was was นะครับ หรือว่า because because นะครับ ไม่ใช่ because ไม่ใช่ because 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 จะเป็นเสียง Z สั้นๆ ข้างหลังนะครับ or there's there's ไม่ใช่ there's there's แล้วก็คำว่า that's อันนั้นคือตัว S that's ใช่ไหมครับ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าพอเขาออกเสียงกันมาเนี่ยครับ มันก็ออกเสียงอย่างนี้นะครับ คือบางตัวตัว S มันจะกลายเป็นตัว Z ไม่เชื่อลองไปดูหนังดูนะครับ ลองไปดูหนัง ลองไปดูละครนะครับ ว่าเวลาเขาพูดกันออกมาเนี่ย มันพูดกันยังไงนะครับ แล้วก็ลองอัดเสียงตัวเองไว้ด้วยนะครับ อัดเสียงตัวเองไว้ อัดเสียงทีวีไว้ แล้วก็เอาลองมาเทียบกันนะครับ เอาล่ะ เคล็ดลับอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับนักเรียนที่อยากจะมีภาษาอังกฤษที่พูดออกมาแล้วออกเสียงได้ชัดเจนนะครับ คือแดนนี่จะบอกเคล็ดอันหนึ่งให้ ภาษาไทยหรือว่าภาษาเอเชียเนี่ยมันจะถูกแดนนี่ว่านะในความคิดของแดนนี่นะมันจะถูกตีกรอบไปด้วยเสียงวรรณยุกต์ ซึ่งในภาษาไทยเนี่ยมันมีเสียงวรรณยุกต์อยู่ ห้า เสียงใช่ไหมครับ อย่างเช่น มาหมา มาม้าหมา กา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 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาคนไทยอ่านอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะถูกเหมือนกับถูกจำกัดด้วยเสียง ห้า เสียงเนี่ยเวลาออกเสียงมาอย่างเช่น was ส่วนใหญ่คนเขาจะออกเสียงเป็น was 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 นี่คือเสียงอะไรครับ was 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 เป็นเสียงตรีใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ มันไม่มีเสียงตรีในภาษาอังกฤษ was นะครับ was ไม่มีเสียง was นะครับ หรือว่า is หลายๆ คนอาจจะออกเสียงเป็น is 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 ใช่ไหมครับ เป็นเสียง is เป็นเสียงตรีนะครับ หรือว่าเอ่อ because ที่จริงแล้วมันต้องเป็น because แล้วเสียง z ด้วย because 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 เอ่อเสียงตรีอีกแล้วใช่ไหมครับ ลองไปออกเสียงดูนะครับ อัดเทปไว้ อัดภาษาอังกฤษไว้ อัดตัวเองไว้ แล้วก็ลองไปเทียบกันดูว่าเอ่อมันใกล้เคียงกันไหม เพราะว่าภาษาไทยเนี่ย คือจริงๆ เท่าที่แดนนี่สังเกตมาแล้วเนี่ย มันถูกตีกรอบจริงๆ ด้วยเสียงวรรณยุกต์ที่เอ่อคือเราก็โตกันมาพูดกันมาด้วยเสียงวรรณยุกต์ห้าเสียงนี้ พอไปเจอภาษาอื่นเนี่ยที่มันไม่มีเสียงวรรณยุกต์แล้วมันไม่คือมันไม่มีความใกล้เคียงตรงนั้นเลยนะครับ มันจะยากนิดนึงตอนแรก แต่ว่าถ้าเกิดฝึกซ้อมไปเรื่อยๆเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะได้เองนะครับ ลองสังเกตดูครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ เอาละครับวันนี้คงได้เคล็ดลับดีๆในการออกเสียงแล้วก็ตัว S กับตัว Z นะครับ ก็น่าจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คราวหน้าได้นะครับ กับอาจารย์แดนนี่ที่ Espresso English ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ See you later bye. Is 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 มันไม่ใช่ มันไม่มีเสียงตรีในภาษาอังกฤษ because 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 มันไม่ใช่ มันไม่มีเสียงตรีในภาษาอังกฤษ